เตรียมพบกับมหกรรมการแข่งขันสุดยิ่งใหญ่ การแข่งขันเพื่อเฟ้นหาสุดยอดทีมระดับมหาวิทยาลัยของประเทศไทยกับ RoV University Championship New Gen New Legend ชิงรางวัลมูลค่ารวมกว่า สองแสน บาท โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็น สาม รอบได้แก่ รอบคัดเลือกตัวแทนมหาวิทยาลัย รอบตัวแทนมหาวิทยาลัยแบบออนไลน์ และจบด้วยการแข่งขันรอบ แปด ทีมสุดท้าย ที่การีนาสตูดิโอ บ้านของเรานักแข่งโปรลีกตัวจริง นอกจากนั้นตัวแทนมหาวิทยาลัย แปด มหาวิทยาลัยสุดท้าย ยังมีสิทธิ์เข้าร่วมกิจกรรมบูทแคมป์ฝึกทักษะอัพสกิลเพลย์ให้คุณแข็งแกร่งยิ่งกว่าใครอีกด้วย เปิดรับสมัครตั้งแต่ สิบห้า ตุลาคม ถึง เจ็ด พฤษภาคมนี้เท่านั้น ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูนิเวอร์ซิตี้ทัวร์ ดอท อาร์ โอ วี ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช